ครับสวัสดีวันอังคารนะครับนักเรียนในวันนี้ก็ กลับเข้ามาสู่ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้นะครับเนื่องจากว่าในห้องส่งติดภารกิจเล็กน้อยนะครับปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยก็เลยวันนี้คุณครูก็เลยมาคนเดียวนะครับเพื่อนๆไม่มาด้วยนะครับไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการคูณเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการคูณอยู่นะครับเราจะมาเรียนรู้กันอะไรบ้างในเรื่องของการคูณวันนี้ อ่านะครับการคูณของเราวันนี้ก็คือในการคูณที่มี ตัวตั้งนะครับเป็น ตัวเลขสามหลักนะครับตัวเลขสามหลัก แล้วก็มีตัวคูณที่เป็นตัวเลขหลักเดียวนะครับแต่วันนี้จะมีความยากกว่าเที่ยวที่แล้วมานะครับคือวันนี้จะมีทดนะครับจะมีทด อ่ะเรามาดูการคูณกัน นะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าการคูณนั้นก็จะต้องมีตัวตั้งกับตัวคูณถูกไหมครับ ตัวตั้งนั้นจะเป็นตัวเลขกี่หลักแล้วคุณครูไม่สามารถที่จะบอกได้เป็นเลขกี่หลักอะไรก็ได้ สองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกหลักไปได้แต่ตอนนี้ตัวคูณเป็นตัวเลขหลักเดียวนะครับ เมื่อตัวคูณเป็นตัวเลขหลักเดียวเนี่ยสิ่งสำคัญคือตัวคูณมีหน้าที่ขึ้นไปคูณตัวตั้งทุกตัวนะครับโดยที่เริ่มจากขวามือคือหลักหน่วยมาเรื่อยๆหลักสิบแล้วมาหลักร้อยนะครับอย่างเช่นดูคุณครูผู้หญิงคนนี้นะครับเขาบอกว่าลำดับแรกเอาแปดไปคูณเอาสี่ไปคูณสองได้แปดเป็นหลักหน่วย และหลักสิบก็เอาแปดสี่ไปคูณกับสองได้แปดในหลักสิบ นะครับได้แปดสิบและสี่ไปคูณสองในหลักร้อยก็เป็นแปดร้อยนะครับเป็นแปดร้อยเห็นไหม เพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับอ่านว่าแปดร้อยแปดสิบแปดนะอย่าอ่านแปดแปดแปดนะถ้าแปดแปดแปดมันคือหวยนะครับแปดแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการคูณ เจ็ดคูณด้วยหนึ่งร้อยสามสิบหกเรารู้อยู่แล้วว่าการคูณนั้นสามารถสลับที่กันได้ถูกไหมครับเห็นไหมดูสิอ่าดู ดูวิดีโอของคุณครูสิครับว่ามันสามารถคูณกันได้อย่างไร อ้าวเจ็ดคูณหกอ้าวเจ็ดคูณหกเจ็ดหกได้เท่าไหร่ท่องแม่เจ็ดสิ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสอง สี่สิบสองเนี่ยเราไม่สามารถใส่สี่สิบสองได้ถูกไหมครับ เราจึงต้องใส่เลขสองอ่า แล้วก็ทดตัวเลขสี่เข้าไปถูกไหม ต่อมาเจ็ดมีหน้าที่ขึ้นไปคูณอะไรครับไปคูณสามในหลักสิบนะครับได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดรวมทดอีกสี่ก็จะเป็นยี่สิบห้าถูกไหมครับยี่สิบห้าเอาเราใส่ห้าในหลักสิบแล้วทดสองอยู่ในหลักร้อย นะครับต่อมาเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดบวกกับที่ทดอีกสองก็เป็นเก้านะครับได้เก้าร้อยห้าสิบสอง อ่ะเรามาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันแบบฝึกหัดนั้นก็คือแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถึงหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเอาเรามาดูพร้อมกันเลยครับนักเรียน ถ้าใคร ยังไม่ได้ทำนะคุณครูอยากจะให้หยุดวิดีโอไปก่อนแล้วไปทำก่อนนะครับอยากจะให้ทำก่อนเพราะว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกฝนก่อนว่าสามารถที่จะเรียนรู้ได้หรือเปล่านะครับให้หยุดวิดีโอก่อนแล้วไปทำแล้วมาตรวจคำตอบนะครับอยากจะให้เป็นแบบนั้นนะครับส่วนใครที่รอคุณครูเลยนะนักเรียนจะไม่คูณไม่เป็นนะและพอเปิดมาคุณครูจะทำการทดสอบอย่างหนัก เพื่อที่จะให้รู้ว่านักเรียนได้ทำจริงๆหรือเปล่านะอ่ะมาดูพร้อมกัน หก สามร้อยยี่สิบหกคูณกับสามนะครับสามเป็นตัวคูณตัวคูณต้องขึ้นไปคูณตัวตั้งทุกตัวถูกไหมหกคูณสามได้เท่าไหร่ครับ อ่าได้สิบแปดแต่สิบแปดมันสามารถใส่เลยได้ไหมสิบแปดใส่ทั้งเลขหนึ่งกับเลขแปดเลยได้ไหมครับ มันใส่ไม่ได้มันบอกว่ามันใส่ได้แค่ตัวเดียวก็เลยเลือกที่จะใส่แปดแล้วไปทดด้วยหนึ่งนะครับใส่แปดทดหนึ่ง ต่อมา สามขึ้นไปคูณเลยครับ สามขึ้นไปคูณสองถูกไหมครับสามคูณสองเป็น หกทดอีกหนึ่งก็คือบวกหนึ่งหกบวกหนึ่งเป็น เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นหลักสิบ ได้เจ็ดนะครับ ต่อมาสามขึ้นไปคูณหลักร้อยสามคูณสามได้เก้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะ ถูกไหมครับนักเรียน ถูกไหมครับ ถูกนะโอ้เก่งมากเลยนะครับอ่ะต่อมา ข้อสอง สองร้อยสิบห้าคูณด้วยสี่ สี่ขึ้นไปคูณห้า สี่ ห้าได้ยี่สิบแต่ว่าเราสังกัดเราสามารถที่จะ ใส่ได้แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือเลขศูนย์ นะครับใส่ศูนย์แล้วทดอะไรครับ ทดสองเก่งมากต่อมาสี่คูณหนึ่งเป็นสี่ทดอีกสองก็คือสี่บวกสองก็ได้หก นะครับต่อมาสี่คูณสองเป็น แปดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแปดร้อยหกสิบนะครับ ต่อไป หนึ่งร้อยสิบเก้าคูณกับห้านะครับ ห้าคูณเก้า เก้า ห้าที่เท่าไหร่ท่องแม่เก้าสิ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้าใส่สี่สิบห้าได้เลยไหมในกรอบสี่เหลี่ยม ใส่ไม่ได้เพราะว่าใส่ได้แค่ตัวเดียวเราจึงเลือกใส่ห้าแล้วทดสี่นะครับสี่สิบห้าคือใส่ห้าทดสี่ ห้า หนึ่ง ห้าทดสี่เป็นเก้านี่เขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วห้าคูณหนึ่งเป็นห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบห้าร้อยเก้าสิบห้านะครับ ต่อมาข้อสี่ครับเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดคูณด้วยแปด แปดคูณหนึ่งเป็นแปดใส่เลยใช่ไหมครับแปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหกแต่สิบหกนั้นใส่ตรงนี้ไม่ได้เลยต้องมีการใส่หนึ่งตัวและทดหนึ่งตัวก็จึงเรียกใส่หกทดหนึ่งนะครับ เก้าแปดอะไรเนาะเก้าแปดอะไรเนาะเก้าแปด เจ็ดสิบสองบวกหนึ่งจึงต้องเป็นเจ็ดสิบสามนะครับ เห็นไหมครับนักเรียน ต่อไปครับข้อห้านะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบคูณด้วยเจ็ดนะครับเจ็ดคูณศูนย์อุ้ยครูสอนไปแล้วอะไรคูณศูนย์ก็ต้องได้ศูนย์นะมีจานอยู่เจ็ดใบแต่ละใบไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรเลยถูกไหมครับก็คือศูนย์นะครับ ต่อมาเจ็ดเจ็ดอะไรลูก เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าแต่ใส่สี่สิบเก้าได้เลยไหมในกรอบสี่เหลี่ยมไม่สามารถใส่ได้เพราะใส่ได้แค่ตัวเดียวใครใส่ได้นะแสดงว่าผิดนะก็เลยต้องใส่เก้าแล้วทดสี่นะครับ ต่อมาครับเจ็ดห้า เจ็ดห้าเท่าไหร่แม่ห้าท่องได้ไหมแม่เจ็ดท่องได้ไหมเปิดมาคุณจะสอบท่องสุดคูณนะเจ็ดห้าสามสิบห้าทดสี่จึงเป็นสามสิบเก้านะครับ ข้อหกครับ สี่ร้อยเก้าคูณด้วยเก้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดแปดถูกไหมครับ เก้าคูณศูนย์อ้าวอันนี้น่าสนใจใครไม่เข้าใจลองฟังคุณครูนะ เก้าคูณศูนย์นะครับเก้าคูณศูนย์เนี่ยมันจะได้อะไรอะไรคูณศูนย์ก็ต้องได้ศูนย์ถูกไหมครับศูนย์บวกที่ทดแปด ศูนย์บวกแปดจึงได้แปดนะครับ เก้าสี่ก็ได้สามสิบหกตอบ สามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ เป็นไงครับหน้าแรก ถูกต้องหมดหรือเปล่าใครทำเองขีดถูกเลยนะใครไม่ทำเองนะครับไม่เป็นไรเขียนลงไปทำความเข้าใจนะครับแล้วอย่า อย่าโกหกตัวเองนะอย่าขีดถูกนะใครไม่ทำเองอย่าขีดถูกนะเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ นะใครยังไม่เสร็จนะต้องทำให้เสร็จอ่ะต่อมานะต่อมาเป็นรูปมังคุด เป็นรูปมังคุดครับ จำนวนหกข้อเหมือนกันโอ้โห คุณครูเอามังคุดลูกใหญ่ๆมาให้นักเรียนเลยเห็นไหม อ่ะสามร้อยแปดสิบสี่ครับคูณด้วยสองครับ สี่คูณสองเป็นแปดไม่มีทดนะมีเลขตัวเดียวใส่ไปเลย ต่อมาครับแปดคูณสองเป็นสิบหกใส่อะไรได้แค่อะไรใส่หกทดหนึ่ง สามคูณสองเป็นหกทดอีกหนึ่งจึงได้เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นตอบเจ็ดร้อยหกสิบแปด ใครยังไม่เสร็จนะใครยังไม่ได้ทำนะหยุดไว้ก่อนลองทำก่อนนะครับลองทำก่อนแล้วลองดูซิว่าจะทำได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ต่อมา ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดห้าสามสิบห้าจึงต้องใส่ห้าแล้วทดสาม หกห้าสามสิบทดอีกสามก็เป็นสามสิบสามตอบสามพันสามร้อยห้าสิบครับ ถูกต้องไหมเอ่ย ข้อสามครับ หกคูณหนึ่งเป็นหกนะครับเก้าหกห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้า หกสี่ยี่สิบสี่ทดอีกห้าเป็น เป็นยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นตอบ สองพันเก้าร้อยสี่สิบหก ครับเก่งมาก ต่อมาข้อสี่ครับสามคูณสามเป็นเก้า หกสามสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง และสุดท้ายครับแปดสามยี่สิบสี่ทดหนึ่งจึงเป็นยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นจึงตอบ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ครับ เป็นไงลูกยากไหม ไม่ยากเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นสูตรคูณนะครับเป็นเรื่องสำคัญแล้วตอนนั้นใครที่ยังไม่ทั้งสูตรคูณไม่ได้นะจะต้องพัฒนาตนเองแล้วนะครับจะหยุดนิ่งไม่ได้แล้วนะ อ่ะต่อไปข้อห้าข้อหกมาพร้อมกันเลยไปเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านะครับใส่อะไรทดอะไรดี ใส่สี่หรือใส่เก้า นะต้องใส่ตัวหลังนะใส่เก้าทดสี่ เจ็ดห้าสามสิบห้าทดสี่เป็นสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นตอบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ข้อหกครับเจ็ดร้อยแปดสิบคูณกับเก้า เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ เก้าแปดเจ็ดสิบสองใส่สองทดเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ด เท่าไหร่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หกสิบสามบวกอีกเจ็ดที่มันทดอยู่ก็เป็น เจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้นตอบ เจ็ดพันยี่สิบ นะครับอย่าตอบเจ็ดศูนย์สองศูนย์นะ ใครอ่านเจ็ดศูนย์สองศูนย์แสดงว่าเป็นหวยใช่ไหม เราไม่ใช่หวยนะครับ เป็นไงครับหน้าที่สองทำได้ไหมเอ่ย ต่อไปครับ หน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับหน้าหนึ่งร้อยเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม หกสี่เท่าไหร่ลูก หกสี่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับใส่อะไรทดอะไรใส่สี่ทดสอง หกขึ้นไปคูณหนึ่ง หกหนึ่งหกทดสองเป็นแปด และหกคูณหนึ่งก็เป็นหกตอบหกร้อยแปดสิบสี่เก่งมาก ข้อสองครับ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องตกใจนะบอกคุณครูขาสี่มันนำหน้าได้ไงคะไม่เป็นไรการคูณมันสามารถสลับที่กันได้ไม่ต้องตกใจเลย จะเอาสี่นำหน้าหรือสามร้อยสิบเก้านำหน้าเรื่องของเรานะครับเราจะไม่โดนหลอกเด็ดขาดเอาสามร้อยสิบเก้าขึ้นหน้าได้ไหมได้เพราะการคูณมีสมบัติการสลับอะไรกันได้สลับที่กันได้นะครับคุณครูเลยเอาสามร้อยสิบเก้าตั้งแล้วคูณด้วยสี่นะครับ เก้าสี่เท่าไหร่ สามสิบหกใจ หกทดสาม สี่คูณอะไรเนี่ย สี่คูณหนึ่งเป็น สี่ทดอีกสามเป็นเจ็ดนะครับและสี่ สามได้สิบสองไม่มีอะไรทดก็ไม่ต้องบวกไปนะครับตอบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ต่อไป ข้อสามครับสองร้อยห้าคูณกับเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่ เก้าคูณศูนย์ได้ อะไรคูณศูนย์ก็ต้องได้ศูนย์ได้ศูนย์บวกกับสี่ก็จะเป็นสี่ เพราะฉะนั้นเก้า สองได้สิบแปดตอบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เอ้ยสี่สิบห้าขออภัย ข้อสี่ครับ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดคูณด้วยห้า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้านะครับห้า ห้า เท่าไหร่ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้าทดสองเป็นยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นตอบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เป็นไงครับง่ายดายซะเหลือเกินสำหรับการคูณ อย่าดูสุดคูณนะ ถ้าอยากเก่งอย่าดูสุดคูณนะต้องท่องสุดคูณนะครับ สุดท้ายครับข้อที่ห้าข้อหก เจ็ดร้อยยี่สิบคูณกับหก ศูนย์คูณหกได้ ศูนย์นะครับอะไรคูณศูนย์ได้ศูนย์ หก สอง สิบสองใส่สองทดหนึ่งนะครับ เจ็ด หก สี่สิบสองทดหนึ่งจึงเป็นสี่สิบสามนะครับเพราะฉะนั้นตอบ สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ยังไม่ได้พิมพ์ ตุลา สุดท้ายครับข้อที่หก แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปด แปด หกสิบสี่ใส่อะไรดีใส่สี่ทดหกนะครับแปด เจ็ด ห้าสิบหกทดอีกหกเป็นหกสิบสองเพราะฉะนั้นตอบ หกพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับ เป็นไงครับนักเรียนในเรื่องของการคูณนะครับตัวเลขที่เป็น ตัวตั้งจำนวนสามหลักนะครับและตัวคูณจำนวนหลักเดียวนะครับครูบอกเลยว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ง่ายอยู่นะครับ นักเรียนเรียนไปอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นั้นจะเจอเรื่องยากของจริงนะครับ นั้นขอให้นักเรียนภารกิจหลักของนักเรียนคือนักเรียนจะต้องท่องสูตรคูณให้คล่อง นั่นจะสามารถที่จะทำให้นักเรียนนั้น นะครับทำข้อสอบได้ง่ายนะครับการคูณนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอยากจะให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับสำหรับวันอังคารนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจเรียนนะครับดูคลิปวิดีโอเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับสวัสดีครับ